สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาแนะนำนะคะ สิพามาเบิ่งแหนแดงที่เราปลูกไว้นะคะ แหนแดงนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ซึ่งแหนแดงพันธุ์ อะซอลล่า ไมโครฟิลล่า นะคะ เป็นแหนแดงที่กรมวิชาการเกษตรนำเข้ามาคัดเลือกพันธุ์นะคะ แล้วก็กระจายให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนำไปเลี้ยงนะคะ แหนแดงอันนี้เป็นพืชตระกูลเฟิร์นนะคะ สามารถที่สิลอยน้ำได้ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขามีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ซึ่งเขาสิสามารถตรึงไนโตรเจนได้เองเด้อค่ะพี่น้อง ดีกว่าพืชตระกูลถั่วหลายโตแหนแดงนี่ค่ะ มีไนโตรเจนอยู่ประมาณ 5% เลยนะคะ ที่กรมวิชาการเกษตรเพิ่นแนะนำมา สามารถเอาไปเป็นปุ๋ยพืชสด หรือว่าตากแห้งแล้วก็ไปเป็นปุ๋ยได้ หรือว่าสินำแหนแดงสดๆ นี่นะคะ ไปให้สัตว์เลี้ยงกิน งัว ควาย ไก่ เป็ด กินได้หมดนะคะ ปลาก็กินได้ ซึ่งมันมีโปรตีนสูงถึงประมาณ 30% เลยเด้อจ้าเด้อ กะลองหามาเลี้ยงเบิ่งค่ะ ตัวแหนแดงนี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับคนที่ต้องการประหยัดต้นทุนเนาะ เราซื้อมากิโลละ 80 บาทเนาะค่ะ แล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ในบ่อพลาสติก หรือว่าสิเลี้ยงไว้ในไฮ่นานะคะ ถ้าไผมีน้ำตลอดปี หรือว่าสิเลี้ยงในกะละมังก็ได้ค่ะ ขยายเขาไว้ก่อน อย่างอันที่เอามาให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็คือเลี้ยงไว้ในกะละมังนะคะ คราวเดียวค่ะ แพร่ขยายแบบพรืดเต็มกะละมังเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับคนที่ต้องการประหยัดต้นทุน เพราะว่าเราซื้อมาเทื่อเดียวนะคะพี่น้อง แล้วบาดนี้เราก็เอามาเลี้ยงไว้ เขาก็สามารถที่แบบว่าสิขยายพันธุ์แพร่พันธุ์ได้เร็วมากนะคะ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือการที่สิมีหนอนลงนะคะ อันนี้ถ้าหนอนลงนี่ก็คือไปหมดเลยเด้อค่ะ ก็ต้องป้องกันดีๆ อย่างที่สวนนี่เฮ็ดก็คือว่าสิเอาน้ำส้มควันไม้นะคะ ลงละลายในน้ำ คือแบบว่าหด ประมาณแบบว่า 2 อาทิตย์หดเทื่อหนึ่งนะคะ นี่ล่ะ ก็สิเป็นประมาณจั่งซี้นะคะ ตั้งแต่ปลูกมาอยู่สวนนี่หนอนบ่ทันได้ลงจักเทื่อนะคะ สำหรับการเลี้ยงแหนแดงนี่นะคะ เนื่องจากว่าเราเลี้ยงอยู่ในน้ำ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีแมลง มียุงไปไข่นะคะ มันทำให้เกิดลูกน้ำ แล้วก็เป็นแพร่กระจายยุงนะคะ เราก็เอาปลาหางนกยูงหรือปลาน้อยๆ อะค่ะ มาปล่อยไว้ให้เขากินลูกน้ำจ้า